สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล แอดไน
ไปเติมน้ำมันนะ น้ำมันหมดเลยทุกท่าน
ขนอะไรไปไม่รู้ เอาตา เจ้าจะไปเติมน้ำมันแล้วเจ้าขนของทำไมเหรอ ตา จะไปเติมน้ำมันและขนของทำไมเหรอ
จะไปเติมน้ำมัน จะไปซื้อของด้วย เออ ซื้อของแล้วก็เติมน้ำมันด้วย ไปซื้อท่อไง ซื้อท่อประปา
ระวังตำรวจตั้งด่านนะ
เอา เราก็จะไปสายสิ เราไปเช้าสิ เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาจากดอกกระเจียว ค่อยไปทำธุระก่อนให้เสร็จก่อน ค่อยมากินข้าว โอ้ ไม่ไปเนาะ ดอกกระเจียว ไปหรือเปล่า
ไปดิ
อ่ะ ไปก็ไป
เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนแป๊บนึง ตา ถ้าไปสายนะ ตำรวจตั้งด่าน ทำไมไม่เอารถกระบะไปเหรอ
จะไปไหน
ไปซื้อท่อ ไปเติมน้ำมันน่ะ ทำไมไม่เอามอไซค์ห้างจะไปซื้อน้ำมันก่อน
เขาจะไปซื้อท่อ
ซื้อท่อตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ไปซื้อท่อด้วย ไหนๆก็ไปแล้วก็ไปทีเดียวเลย เออ โอเคนะท่าน เดี๋ยวก็เอาเหล็กไปเส้นหนึ่งนะฮะ
ตาจะบรรทุกเหล็กไปกุสุมาลย์เลยบ่
ไม่ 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 เราไปซื้อท่อซื้อน้ำมันแล้วค่อยๆกลับมาที่นี่อีก ของนี่ก็เห็นกระเทินเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นเลย
เออ ค่อยงงมากเลยจะไปซื้อของแต่เอาของขึ้นน่ะ
ช่างมัน โอเคครับผม เตรียมของไว้นะฮะ
โอเคนะคะเนาะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกเลย แล้วก็นึ่งข้าว ตากผ้านะคะ ฝนตกเมื่อวานก็ต้องเอาผ้าเข้ามาไว้ข้างใน เพราะว่านี่นึ่งข้าว เดี๋ยวข้าวก็จะสุกแล้วเนาะ แอดไม่ได้รดผักหลายวันละ เพราะว่าฝนมันตกก็เลย มันชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว เลยไม่ได้รดผักเลยนะคะ นี่มะละกอเมื่อวานนี้ก็เก็บตรงนี้แหละ พาแม่ซันเดย์ตำส้มตำกินกันเมื่อวานนี้ นี่บรรยากาศมืดฟ้ามัวดินเนาะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ